วันนี้จะมาทอดไข่ใส่มะระ มะระอยู่ในตู้เย็นหลายวันแล้วก็เลยนำมาทอดไข่ เนี่ยเราจะขูดเส้นขาวๆตรงนี้ออกให้หมด มันจะได้ไม่ขม เนี่ยมันจะสุกแล้วเนี่ย จะทิ้งก็เสียดาย ก็นำมาทอดไข่ลองดู อืมมาขูดได้อย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆ บางก็อย่าให้บางมาก เมื่อเราได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ค่อยๆเอามือขยำเบาๆ ก็ช่วยลดความขมได้นะ มันเริ่มจะสุกแล้วล่ะ แต่ก็กินได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็นำไปล้างเอาน้ำเกลือออกนะ ล้างสักสองสามน้ำเพื่อให้รสเค็มมันออก ทีนี้ก็ตอกไข่ใส่ถ้วยกันเลย จะปรุงด้วยรสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาว ก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะ ใครจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ จะใส่น้ำปลาด้วยก็ได้ ก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน นี้เราก็นำมะระมาทำต่อ ก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปคลุกเคล้านะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เวลาเราล้างมะระเสร็จแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำก่อน เอาแป้งทอดกรอบ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้แล้วเราก็ใส่ลงไปในถ้วยไข่เลย เข้ากันแบบนี้แล้วทีนี้เราก็นำไปทอดได้เลย ทีนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วทีนี้เราก็ใส่มะระลงไปก่อน เอาแต่เนื้อมะระลงไปก่อนนะ กระจายกระจายให้ทั่วนะ ใส่ไข่ลงไปเลย คนตรงกลางนิดหนึ่ง ก็รออีกสักครู่นะให้ข้างล่างก็เหลืองกรอบดี ถ้าข้างล่างก็เหลืองกรอบดีทีนี้เราก็กลับด้านได้นะ ใช้ไฟกลางๆนะ น่าจะได้ตัวมะระก็สุกด้วย เมื่อข้างล่างก็สุกได้แล้วนะ เราก็ตักขึ้นได้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อยทอดไข่ใส่มะระ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีจ้า